สวัสดีครับคุณเตยครับ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ จับตาดูกันหน่อยวันนี้ปัจจัยที่สำคัญเมื่อคืนนี้เห็นบอกว่าพุ่งมาแรงเลยทีเดียวนะคะสำหรับไอ้ทองคำเอง
ใช่เลยครับ
ค่ะ
เอ่อส่วนหนึ่งครับราคาทองคำผ่านแนวต้านสำคัญนะครับที่เป็นกรอบของ Channel ทิศทางขาลงในระยะกลางบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับคุณเตย
ค่ะ
พอราคาผ่านในส่วนของกรอบที่เป็นเทรนขาลงในระยะกลางขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ
ทำให้หลายคนเริ่มสบายใจครับว่าทองคำเนี่ยอาจจะมีการอ่อนตัวลงมาไม่เยอะแล้วหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการทรงๆตัวอยู่ในระดับสูงมีโอกาสที่จะค่อยๆไต่ระดับขยับหรือปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมุมมองในลักษณะดังกล่าวครับทำให้กองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่นกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ Gotas เมื่อวานนี้ก็เข้ามาไล่ไล่ซื้อทองคำนะครับ
ค่ะ
เอ่อซื้อทองคำเพิ่มไปประมาณเจ็ดตัน
อืม
สองวันรวมๆกันเนี่ยซื้อเพิ่มไปประมาณสิบสองตันครับคุณเตย
โอ้โฮ
ก็
ค่ะ
สะท้อนให้เห็นว่าพอราคาเริ่มเปลี่ยนเทรนหรือเริ่มมีมุมมองที่เป็นบวกในทางเทคนิคมากขึ้นนะครับก็ทำให้กองทุนขนาดใหญ่เนี่ยเริ่มเริ่มมีสัญญาณของการเข้ามาสะสมหรือเข้ามาซื้อทองคำเพิ่มเติมครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ปัจจัยอื่นๆเรื่องของไอ้สถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างที่เราได้ทราบนะคะ เหมือน เหมือนมันมีสัญญาณเรื่องของการเปิดล็อกดาวน์ด้วยนะ อย่างอังกฤษฝั่งยุโรป อันนี้มันจะเป็นปัจจัยกดดันทองไหมคะ
ครับจริงๆเรามองว่าแม้ว่าทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจะถูกลดความน่าสนใจลงครับแต่ว่าถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจในฝั่งอังกฤษในฝั่งยุโรปมีสัญญาณเติบโตแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ
สถานการณ์การปลดล็อกหรือการผ่อนคลาย
อะฮะ
ในส่วนของการล็อกดาวน์ครับน่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อสกุลเงินปอนด์ของยุโรปเอ่อโทษครับสกุลเงินปอนด์ของอังกฤษแล้วก็สกุลเงินยูโรของยุโรปให้แข็งค่าขึ้นนะครับพอปอนด์กับยูโรแข็งค่าขึ้นครับ
ค่ะ อืม
ก็จะไปกดดันให้ดอลลาร์ปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงครับก็ถือว่ากลับมาเป็นปัจจัยที่ส่งผลเชิงบวก
ค่ะ อ๋อบวก
ต่อราคาทองคำได้เหมือนกันเอ่อทั้งนี้นะครับดอลลาร์มีสัญญาณของการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงค่อนข้างมาก
ค่ะ
เนื่องจากเอ่อปอนด์กับยูโรที่แข็งค่าส่วนหนึ่งแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มาจากแนวโน้มของเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐ
ค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่เฟดเมื่อวานนี้มีถึงสามท่านครับที่มีการออกมายืนยันว่าเฟดเองจะยังไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยรวมทั้งจะยังไม่มีการลดในส่วนของวงเงิน
ค่ะ
คิว อี แม้ว่าสัญญาณเศรษฐกิจของสหรัฐจะมีสัญญาณของทิศทางเงินเฟ้อในเดือนเมษายนที่ปรับตัวหรือกระเตื้องขึ้นแต่เงินเฟ้อในลักษณะดังกล่าวโดยรวมแล้วเจ้าหน้าที่เฟดทั้งสามท่าน ก็ยังมองครับว่ายังคงมีทิศทางหรือสัญญาณที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มุมมองดังกล่าวทำให้หลายคนครับเริ่มลดการถือครองดอลลาร์สหรัฐลง เพราะมองว่าการเติมเงินหรือการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของเฟดอย่างต่อเนื่องเอ่อจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยหรือปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจมีสัญญาณของการเพิ่มขึ้นนะครับเอ่อดอลลาร์ก็อาจจะด้อยค่าหรืออ่อนค่าลง
ค่ะ
อันนี้เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่กลับมากดดันดอลลาร์นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือการที่เฟดตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายการเงินเอาไว้ในระดับต่ำครับ
ค่ะ ค่ะ
การออกมายืนยันว่าจะยังคงไม่มีการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินในปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยเอ่อทำให้หลายคนตีความครับว่าดอกเบี้ยของเฟดเองก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำพอเฟดส่งสัญญาณในรูปแบบดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
ทิศทางบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐซึ่งเป็นตัวแทนของดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนก็มีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือปรับฐานลงครับ
อืม
ก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่สะท้อนให้เห็นว่าดอกเบี้ยในตลาดเนี่ยก็ถูกกดลงจากความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดพอดอกเบี้ยลงก็เลยทำให้เกิดแรงกดดันในตัวดอลลาร์สหรัฐแล้วก็เกิดแรงหนุนในส่วนของตัวทองคำ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทองคำกับดอกเบี้ยเนี่ยก็ก็วิ่งสวนทางกันอยู่แล้วครับ
ค่ะ อ่า เนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนไอ้อื่นๆที่น่าสนใจที่เราจะต้องตามในวันนี้มีปัจจัยไหนบ้างคะที่จะส่งผลวันนี้
ครับในระยะสั้นนะครับเรายังแนะนำว่าอาจจะจับตาอย่างแรกเลยก็คือสถานการณ์การระบาดหรือการติดเชื้อในในของโควิด
อ่า
สิบเก้า ในฝั่งอินเดียครับคุณเตย
ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเองมีการรายงานว่าจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอินเดียลดลงหรือปรับตัวลดต่ำกว่าระดับ สามแสน รายตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าถ้าตัวเลขการระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในอินเดียเนี่ยยังมีสถานการณ์ไม่นิ่งหรือว่ายังมีตัวเลขกลับมาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยดังกล่าวอาจจะทำให้แรงซื้อทองคำในรูปแบบของ physical demand หรือว่าเป็นทองคำแท่งมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือปรับตัวลดลงไปได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะสร้างแรงกดดันต่อราคาทองคำได้เหมือนกันนอกจากนี้อาจจะจับตาดูในส่วนของทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐครับคืนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีจะมีการเปิดเผยในส่วนของตัวเลขการอนุญาตการก่อสร้างประจำเดือนเมษายนแล้วก็ตัวเลขการเริ่มสร้างบ้านประจำเดือนเมษายนนะครับจะสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางภาคอสังหาริมทรัพย์ในฝั่งสหรัฐได้อย่างชัดเจนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เอ่อสิ่งสำคัญของสัปดาห์นี้ครับคุณเตยก็จะเป็นในส่วนของรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐประจำ
ค่ะ
เอ่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ อาจจะต้องมาจับตากันดูครับว่ารายงานการประชุมที่จะมีการเปิดเผยในคืนวันพุธ
ค่ะ
เวลาประมาณตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ เอ่อเฟดเองจะระบุในรายงานการประชุมที่เป็นการสรุปในรูปแบบของ paper หรือเป็นเอกสาร
ค่ะ
ว่าจะยังคง เอ่อตรึงดอกเบี้ยในระดับต่ำแล้วก็ยังคงใช้วงเงิน คิว อี ตามเดิมหรือเปล่า
อืม
ถ้าเอกสารหรือรายงานการประชุมที่ออกมาในรูปแบบของ paper สอดคล้องกับเจ้าหน้าที่เฟดที่มีการส่งสัญญาณหรือมีการออกมาพูดในช่วงที่ผ่านมานะครับ เราก็มองว่าอาจจะเป็นไม่ได้เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันราคาทองคำมากนัก
ค่ะ
อาจจะเป็นปัจจัยหนุนให้ทองคำขยับขึ้นต่อด้วย แต่ว่าถ้าในส่วนของรายงานการประชุมเกิดมีสัญญาณที่เปลี่ยนแปลงไปจากช่วงที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ได้เป็นไปตามที่เจ้าหน้าที่เฟดออกมาพูดไว้นะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำมีแรงขายสลับกลับลงมาได้เหมือนกันครับ
ค่ะ ฉะนั้นแล้วกลยุทธ์การลงทุนวันนี้อยากแนะนำ อ่า นักลงทุนทองคำอย่างไรดีคะ
ครับ ยังแนะนำเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นครับ
ค่ะ
เอ่อ โดยการที่ราคาทองคำแม้ว่าจะมีทิศทางหรือโมเมนตัมเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ราคาเนี่ยขยับแล้วก็ขึ้นมาในระดับที่ค่อนข้างเร็ว แล้วก็แรงแล้วก็ขึ้นมาค่อนข้างมากครับ
ค่ะ
อ่า การเข้าซื้ออาจจะรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้างนะครับ เอ่อ ทั้งนี้เราให้แนวรับเป็นแนวต้านสำคัญที่เขาผ่านขึ้นไปได้ก็คือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะ
ถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าว ซึ่งเขาผ่านขึ้นไปได้แล้วเนี่ย เรามองว่าราคาน่าจะมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อ ทั้งนี้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ คิดเป็นทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในราคาเงินบาท ก็ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ก็ เอ่อ โทษครับ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ
อืม
ก็เป็นจุดที่นักลงทุนสามารถ เอ่อ ใช้ในส่วนของการพิจารณาในส่วนของการเข้าซื้อ แต่พอราคาขยับหรือว่าปรับตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ
อาจจะจับตาดูแนวต้านอย่างใกล้ชิด หรือว่าถ้ารับความเสี่ยงได้น้อย อาจจะต้องทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยง ก็ให้แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ หรือคิดเป็นราคาทองคำแท่ง
ค่ะ
เก้าสิบหกจุดห้า ก็ประมาณ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ แต่ว่าถ้าผ่านได้ก็ลุ้นต้านถัดไปใกล้ๆกับ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า สอง เอ่อ คิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำครับ
ค่ะ อ่ะ ทาง YLG มีอะไรอยากจะฝากไปถึงคุณผู้ฟังบ้างคะท้ายนี้ค่ะ
ครับ ทั้งนี้ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับ จากระดับต่ำสุดจนถึงไฮของวันนี้เอ่อก็มีแกปหรือมีกรอบ ประมาณ สองร้อย เหรียญแล้ว จากระดับต่ำสุดของปีจนถึงระดับเอ่อสูงสุดของวันนี้นะครับ
ค่ะ
ประมาณ สองร้อย เหรียญ ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าแนวโน้มและโมเมนตัมจะเป็นบวก แต่ว่า ราคาทองคำก็ขึ้นมาค่อนข้างมาก นักลงทุนที่ลงทุนหรือในเรื่องของการไล่ซื้อเนี่ยอาจจะต้องคำนึงถึงความเสี่ยงในการลงทุนในลักษณะดังกล่าว เอ่อ แล้วก็อาจจะต้องจับตาการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงนี้อย่างใกล้ชิดเหมือนกันครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ คุณแชมป์คะ
ครับ ยินดีครับคุณเตย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ คุยกับ YLG นะคะ คุณผู้ฟังคะ จากคุณวรุตรุ่งขำนะคะ บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดค่ะ นักวิเคราะห์ลงทุนปัจจัยพื้นฐานด้านสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะคะ แล้วก็เป็นนักวิเคราะห์การลงทุนปัจจัยทางเทคนิคด้วยนะคะ สำหรับในภาพรวมการลงทุนทองคำในขณะนี้